สปป.ลาวและประเทศญี่ปุ่นได้ร่วมเปิดตัวโครงการที่มุ่งส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในแขวงหลวงพระบางทางตอนเหนือของลาว โดยสำนักข่าวรายงานครับว่าโครงการนี้ริเริ่มโดยมีเป้าหมายครอบคลุมหมู่บ้านสามแห่งในเขตโพนไซและเวียงคำของหลวงพระบาง และจะสนับสนุนด้านความพยายามการผลิตและการตลาด กาแฟที่ผลิตภายใต้โครงการดังกล่าวจะถูกส่งออกไปยังตลาดของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะครับซึ่งกิจกรรมของโครงการนี้จะสนับสนุนผู้คนในชุมชนเป้าหมาย ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างรายได้จากการผลิตกาแฟ และเข้าถึงความมั่นคงทางด้านอาหารและโภชนาการที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้หญิงและเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว